ครับสวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็ พามารีวิวรถไถนะฮะรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ คันนี้รถพื้นฐานก็สภาพดีนะครับแต่ก็จะมีเก็บงานภายนอกนะครับทั่วๆไปนะครับท่อนคลัตช์ก็จะมีตัดมีตัดนะครับตามอายุการใช้งานนะครับเครื่องเดิม คานหน้าสีเดิมนะครับ ปากใบดันก็มีเก็บสีนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหลังเป็นยางเดิมติดรถมานะครับก็ยังสภาพดีนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับพลาสติกต่างๆก็ ไม่มีแตกนะครับชุด คันโยก ไฮดรอลิกอะไรต่างๆก็คืออยู่ในสภาพเดิมไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับบันดงบันไดก็ ยังอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายนะครับ เดิมๆนะครับสีเดิม ดูสวยนะครับยังดูสวยอยู่เลย อันนี้เป็นผานนะครับผานสามนะครับตาช้าง ติดรถมานะครับ ก็ยังสภาพดีอยู่ ด้านนี้ก็สวยนะครับเดิมๆด้านท้ายสีเดิมนะครับ กระทะลงกระทะล้อก็ยังดูสภาพดีอยู่นะครับ พวกนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ แป๊บไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเปลี่ยนเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับก็ทั่วๆไปนะครับตามอายุการใช้งาน เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับยกขึ้นยกลงปกติหางไม่กระตุกนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับซ้ายขวาปกติไม่หนักนะครับน้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ ระบบเกียร์นะครับหน้าแปดหลังแปดก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายเทยอะไรก็ปกตินะครับ รถก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพรวมนะครับตอนที่ได้รถมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเครื่องเกียร์อะไรต่างๆก็จะมีเก็บงานภายนอกนะครับทั่วๆไป อันนี้ก็ประมาณเกียร์สามเกียร์สี่กระต่ายนะครับก็ เฟืองท้ายก็ไม่ดังนะครับ คันนี้รถปีห้าเก้านะครับ ไมล์อยู่ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นใบดันแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ เปิดราคาไว้ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานี้ สามร้อย กิโลเมตรแรกนะฮะ ส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ แล้วก็กรองทั้งหมดนะฮะ ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ จะมีน้ำมันไฮดรอลิก ที่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่เติมให้นะครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ หรือ ศูนย์เก้าเก้า สี่เก้าสี่ ห้าสามห้าหนึ่ง ขอบคุณมากครับ